ฝากถึงน้องๆ 60 คนว่าเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงกับ การแข่งขันครั้งนี้
啊，我觉得这一次的机会非常的不容易，然后你们也很幸运，希望你们可以抓住这一次机会，然后在这半年的时间里可以提升自己，然后离自己的梦想越来越近，加油！
加油！
โอกาสในครั้งนี้เป็นอะไรที่ได้มาไม่ง่ายเลยหวังว่าในระยะเวลาครึ่งปีต่อจากนี้อะค่ะในการแข่งขันทุกคนจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำความฝันให้เป็นจริงสู้ๆครับ
อ่ะเทียร่ามีคำแนะนำไหมฮะ
对弟弟们说的话。
嗯，我觉得就是其实他们拥有最最 powerful 的东西就是他们的年轻，就是他们很年轻，他有很多时间，但是他们也同样面对了很多挑战，是因为现在有更多更多的要求，高要求，所以就是希望他们可以挑战自己在这个阶段的人生，然后希望他们可以找到更好的自己。对。
จริงๆแล้วสิ่งที่น้องๆมีและเป็นสิ่งที่ดีและ Impact powerful ที่สุดเลยก็คือการที่น้องยังเป็นเด็กอยู่ ยังมีความฝันและสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ จะมีได้อีกในอนาคตเพราะฉะนั้นการที่น้องๆยังเด็กอยู่อยากให้ทุกคนทำสิ่งนี้ให้เต็มที่เพราะว่าการเดินทางเส้นทางนี้มันจะมีความยากลำบากมากมายรออยู่ให้ทุกคนไปพ้นขีดจำกัดให้ได้เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็สู้ๆค่ะ
โอเค
พูดถึงเจฟนี่ค่ะเขาไม่อยู่เป็นเจฟเป็นไงบ้าง
เพื่อนหาย
เป็นยังไงบ้าง
พี่เจฟดุนะครับ
พี่เจฟดุ
Jeff is kind of tough.
Yeah.
That's what he just said too.
Yeah. พี่เจฟดุครับพี่เจฟตรงไปตรงมาครับผมแต่ว่า
他比较严格。
ชอบเล่นมุกครับพี่เจฟแล้วก็มุกแป๊กด้วยอ่ะ
มุกแป๊กเหรอ
มุกแป๊กเหรอพี่
ทำไมแบมถึงสะบัดได้ว่าเขาแป๊ก
แป๊กแป๊ก
เออพี่ยาว่าแป๊กไหม
การันตีดิ
ก็เสียงแอร์ก็ดังขึ้นนิดนึง
เขาบอกว่าพี่เจฟแบบเขามีเขาเรียกว่าอะไรแบบบางทีมันซีเรียสเนาะแต่ว่าเราสี่คนเนี่ยผมพี่เจฟเขาแบบว่าพยายามที่แบบว่าแก้บรรยากาศให้แบบว่ามันคลี่คลายขึ้นหน่อยเขาเลยเล่นมุกครับแต่ว่า dead air ยาวขึ้น
อ๋อมุกก็เลยเป็นช็อต feel
ไม่แต่ว่าพี่เจฟดีครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้คุยกับเขาเนาะพี่ยาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับผมก็
เพิ่งเจอกันครั้ง
อ้าวเพิ่งเจอครั้งแรกเหรอ
เอาเจอกัน
อ้าวรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานมาก
ใช่รู้สึกว่าแบบเราเข้าขากันได้ดี
แต่ว่าพี่เจฟใช่ครับผมว่ารู้สึกแบบเพิ่งเจอกันแต่ว่ารู้สึกเหมือนรู้จักพี่เขามานานมากๆแล้วครับผมจริงๆพี่เขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วเลยคือแบบเจอกันครั้งแรกก็มันเข้าขากันได้แล้ว
สุดท้ายแล้วพี่ย่าฝากติดตามหน่อยฮะรายการนี้
สองนี้เหรอครับผมนะครับก็ CHUANG Asia Season 2 นะครับผมยังไงก็ฝากพวกผม mentor 5คนด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากน้องๆ 60 คนด้วยนะครับผมยังไงผมว่ามันแตกต่างกับซีซั่น1แน่นอนนะครับผมยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็มาดูติดตามกันว่าสุดท้ายเนี่ยใครจะได้เดบิวต์7คนนะครับ ผมพูดได้ไหมว่า7คน ได้แหละมั้งไม่เป็นไร
โอเค
พูดไปแล้ว
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวขอ insert รวมๆหน่อยนะครับ
ได้ครับผม 조금 사진 찍게.
การเล็งเห็นก่อนหน้านี้เรา ฝึกมานาน ผ่านการแบบว่า train
This camera please.
ใช่จะเป็นคนนี้มาก่อน เราอยากจะบอกอะไรน้องๆบ้าง
อันนี้สุด
โอเค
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 ขอบคุณมากนะครับ